สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เที่ยงเที่ยงนะคะ ก็มาแรดกับน้องจีจี้นะคะ ฉกนางออกจากออฟฟิศนะคะ ไม่ได้อะไรค่ะ ก็ไปเดินนั่นนี่โน่นนี่นั่นสนุกสนานกันนะคะ ก็ก็เลยหิวข้าวค่ะ ก็เลยมาแวะทานร้านอาหารไทยนะคะ ไทยไทยกูซีนะคะ ที่แบรนด์สันมิสซูรีนะคะ ก็ทุกครั้งที่มานะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องเขานะคะ ชอบเอา appetizer อย่างเงี้ยค่ะ มาให้ บางทีก็เป็นปลาหมึกปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากนะคะ กิน ขอบคุณนะคะสำหรับคำชมที่บอกว่าตัดผมแล้วก็เด็กสรุปกูแก่ <laughs> ขอบคุณค่ะ แต่ก็โอเคนะมันดัดมันม้วนง่ายมันอะไรง่ายอะค่ะ มันแบบว่ามันสบายหัวมาก ถามว่าต้องการความเซ็กซี่ไหม อุ๊ย หีร่วง เอาความมันนะ ชุดกู ที่ขาพี่ขอน้ำแข็งได้ไหมคะ
เอาเลย
มาหนูเอามา หนูจุ่ม เนี่ยพี่ยังไม่ได้ใช้ เอามา นั่นแหละค่ะ แป๊บนึงนะคะทำความสะอาดชุดแป๊บนึงดู เราใช้แนวน้ำกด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 แตะแตะนะคะ แล้วก็เราหาที่ทิ้งน้ำแข็งค่ะตอนนี้ แล้วก็ใช้ผ้ากระดาษทิชชู่ซับค่ะ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราขอใหม่ได้ พูดถึงเรื่องอะไรนะ ทรงผมมันก็เซ็ตง่ายอะไรง่ายนะ รู้ไหมจริงๆ ผมสั้นก็ทำให้เราดูเซ็กซี่ได้นะ บางคนก็คิดว่าต้องเป็นผมยาวใช่ไหม ต้องม้วนถึงจะเซ็กซี่ เซ็กซี่เมื่อไหร่อย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ นี่ค่ะก็มาแล้วค่ะ หมูทอดกระเทียมนะคะ มีผักด้วยนะคะ ไข่ดาวแล้วก็ของจีจี้ อะไรวะ กะเพราใช่ไหม
กะเพราค่ะ
อือฮะกะเพราแบบพริกแกงอะไรประมาณนี้แหละ อืม น่าทานค่ะ ลองชิมของจีจี้ค่ะ บอกเขาเผ็ดค่ะ แบบคนใต้ค่ะ ใต้ของจริงค่ะ ขึ้นคอเลยค่ะ ไม่ได้ใช้ช้อนนะ ปากอ้าไม่ค่อยได้ รอพริกน้ำปลาแป๊บนึงแล้วกินแบบคนไทยนะคะ เจาะไข่แดงค่ะ Thank you จ้า อืม เพิ่มนิดนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ กินเค็มไม่ดีนะคะ แต่โหสาดซะจนแบบว่า อืม
น้ำเปล่า
ค่ะ ไข่ดาวนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ อ้าปากไม่ค่อยได้ โบท็อกซ์ล็อก อืม น้ำปลามันไม่เค็มว่ะ
ใช่ดิ มันออก
เหมือนมันเปรี้ยวๆแทนเนาะ
เอาผสมเหรอพี่
น่าจะ โหแต่พริกขี้หนูอะ
ได้เลย
กัดทีนึงขึ้นเลย
วันนี้พี่เขาไปร้านพี่เดือนเหรอ
กำลังพูดกันว่ากินอย่างนี้ดีกว่าเนาะเจ็ดแปดเหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะอิ่มแล้วค่ะ
พริกเกลี้ยงค่ะพริก
ดีกว่าไปกินแมคโดนัลด์เจ็ดแปดเหรียญเหมือนกันค่ะ ได้ประโยชน์กว่าเยอะ โลกสวยอีกแล้ว ลืมไปค่ะว่ามีของทอดนี่ค่ะแมคโดนัลด์ก็ไม่มีของทอด
พริกเกลี้ยงแล้วน่ะ
รำคาญผมไหม รำคาญตอนนี้ แยก ค่ะตอนนี้กินเสร็จแล้วนะคะจะไปจ่ายตังค์กันค่ะโอเคนะคะรับรีวิวการวันนี้ไม่ค่อยได้รีวิวกินข้าวเยอะแยะนะคะ Socialcam เน่าอีกแล้ว